สวัสดีครับนี่ผม TKBKung นะครับนี่เกม Minecraft กับ Minecraft มาเราชลอีกแล้วนั้นได้เจอหนอนแล้วเราก็ได้เลี้ยงหนอนตัวนี้ ไว้ซึ่งเราก็จะขังมันไว้อยู่ตรงนี้แหละจนกว่ามันจะโตนะ ถ้ามันโตเมื่อไหร่ค่อยนั่นแล้วกัน โอ้โห มีไข่เน่าด้วย ซึ่งเราจะเก็บเอาไว้ในกล่องสักกล่องหนึ่งนั่นเอง เพราะเราจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ถ้าเราสะสมไข่เน่าไปเรื่อยๆด้วยเสียง monster มาแถวนี้ได้ไง อ่ะเอาเอาไป คือมันจะกิน เอาเนื้อซอมบี้ไปซะ ข้าจะเก็บของข้าแล้วข้าก็จะออกไป ตีมันไม่ควร โอ้โห อยู่นี่ไง โอ้ย จัดการมัน เจ้าหนอน ข้าล่อมาหาแกแล้ว มาแล้ว โอ้ เก่งมาก โอ้โอ้เกือบตกเมือง เฮ้ย ไอตัวนี้มันก็ช้าช้า เอ้ยเดี๋ยวดิพวก ช่วยบอกทีว่า คือ คือแกจะโจมตีทีแกต้องกระโดดทีใช่ไหม เอา กินไหม ไม่ ให้มันเดินวนเวียนอยู่แถวนี้กันมันคงไม่ไปไหนไกลหรอกมั้ง คือมันไปทั่วแล้วเนี่ย เอาง่ายๆคือมัน มันมุดดินได้อะ ตามเข้ามาเดี๋ยวนี้แกไม่มีสิทธิ์ได้ไปที่อื่น ฮึ จูงสัตว์เลี้ยง จัดการมาเร็ว ศัตรู ล่อล่อมาใกล้ๆเออไงมันโดนแล้วตีโดนแล้ว สู้ต่อสู้ต่อสู้ มุดดินละ มุดดินอีกแล้ว เก่งมาก มุดดินไปเรื่อยอ่ะโอเคไปกันเถอะเรากลับบ้านกัน ตามมาตามมา แล้วมันก็จะอยู่นี่ตลอดกาลและตลอดไป มันก็จะออกมาไม่ได้ด้วย ใช้เจ้าช้าง ช้างในฝูงทั้งหมดตัวใหญ่ที่สุดก็มีแค่ตัวเนี้ย นี่ตัวใหญ่มากๆเลย รู้สึกว่า อาหารน่าจะรสชาติดีส่วนแกก็ยืนอยู่นี่ซะเถอะ คือ บินตามมาทำไม การ การผจญภัย <coughs> ตัวหนึ่งแล้วล่ะ เล็งไปที่ตามัน เล็งไปที่ตามันตามันบอดแล้ว โอ้โหตายอย่างง่ายดาย เยอะจังเลยแล้วเนี่ยแต่กี้ก็ฆ่าไปเยอะๆเลยแล้วกัน ข้าต้องการเนื้อ และเป็นอาหาร โอเคเหลือไปประมาณนี้แล้วกัน เลยแหละ อยู่ตูตูตูโอเคนะทุกคนเราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ บาย